ครับผมสุรสิงห์สุวรรณากรนะครับพัน Speed นะครับสังกัด Demon Drift Team ครับ
ปกติทำอะไรอยู่ครับ
ปกติก็ drift รถครับ drift รถเล่นงานอดิเรก
Okay.
ทำไมถึงต้องเป็น Yaris นะพี่
ทำไมถึงต้องเป็น Yaris เป็นคำถามที่หลายคนถามเยอะมากก็ไม่มีอะไรมากก็มันเป็นเป็นรถในประเทศที่หาอะไรได้ง่ายเวลามีการปะทะหรือการกระแทกเกิดขึ้นนะก็เท่านั้นเองก็เป็น Yaris ถึงทุกวันนี้
แต่รถ Yaris มันเป็นขับหน้านะพี่
ขับหน้าก็มาแก้เป็นขับหลัง
ประวัติความเป็นมาของรถคันนี้นะครับ
ประวัติความเป็นมาของรถคันนี้ก็เริ่มต้นจากที่ หลังจากที่ศึกษาอยากได้ body ศึกษารถรถมาว่าเป็น body Yaris เนี่ยก็เลยไปหา body มาจากรถที่เกิดอุบัติเหตุซึ่งการเกิดรถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยราคาไม่สูงมากซึ่งซึ่งเราต้องมาแก้อยู่แล้วก็เอามาทำการปรับแต่ง แล้วก็ หาพวก body แต่ละอย่างที่ในในนิสสันซินเวียสองร้อยอะไรมามาประกบ มาช่วยๆกันภาพรวมรถคันนี้นะครับก็หลังจากที่เป็น body Yaris ขึ้นมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็เป็นเครื่องเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สอง เจ นะครับก็เจ็ดร้อยแรงม้า ก็มีการ modify ตามตามแรงม้ารถที่ที่ได้เกิดขึ้นนะครับส่วนช่วงช่วงล่างก็ซินเวียนะครับช่วงในช่วงหน้าซึ่งเอาอะไรช่วงชุดหน้ามาใส่แล้วช่วงข้างหลังก็เป็นของซินเวียสิบห้า ก็เอาเอาเอาตามความเหมาะสมให้เข้ากับ body รถนะครับ
มีความยากง่ายยังไงบ้างครับสำหรับเอารถขับหน้ามาเครื่องขับหลังอะครับ
โอ้โหพอตัวเลยปีหนึ่งกว่าจะเสร็จ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย เราวางได้ได้วางแผนมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเออจะต้องทำอะไรยังไงบ้างซึ่งในการจะทำเริ่มต้นเอ่อวางแผนมาก็ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เรียกว่า ทำได้และมีปัญหาก็แก้ไขได้ก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมา
งบประมาณในการทำรถคันนี้พี่ พอกระซิบได้ไหมครับว่าอยู่วันเท่าไหร่
<laughs> งบประมาณ <laughs> เจ็ดเจ็ดออกอยู่แล้ว <laughs> ถึงเจ็ดหลักออกอยู่แล้วแต่ว่าออกออกออกไม่เยอะมากก็เพราะว่าเอ่ออะไรบางตัวซึ่งมีการเตรียมผมเตรียมไว้อยู่แล้วมีการนำเข้าจากญี่ปุ่นเองแล้วก็อะไรต้นทุนที่ซึ่งผมสามารถหาได้มันก็เลยแบบอยู่อยู่ในแบบ ต้นทุนเจ็ดหลักที่ไม่ไม่เยอะมาก
การขับขี่ในรถคันนี้มีความประทับใจตอบสนองความต้องการของเรามากน้อยแค่ไหนครับ
สำหรับการขับขี่รถคันนี้การตอบสนองก็ผมถือว่าที่ผ่านมาผมใช้เซฟิโร่เนี่ยในการใช้เซฟิโร่เนี่ยมันจะมีฐานช่วงช่วงล้อจากหน้ามาหลังค่อนข้างยาวซึ่งในการขับพลิกซ้ายและขวาเนี่ยช้า จะพลิกกลับเร็วนี่ก็ค่อนข้างช้าอันนี้คือตอบตอบโจทย์ได้หมดว่าสิ่งที่ขาดหายไปกับเซฟิโร่เนี่ยที่เราขับเนี่ยเฮ้ยเราอยากได้ได้หนึ่งอย่างสองอย่างเนี่ยมาก็ปรากฏว่าวันนี้ตอบโจทย์ได้หมดก็คือมาได้ครบตามที่เราต้องการ